โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยครับ สำหรับนี้นะครับเราก็มีเกมมานำเสนอนะครับชื่อเกมว่า Rogue Explorer นะครับ ก็สไตล์เกมมันจะเป็นแบบว่า RPG นะครับภาพ 2D นะ ในตัวภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆประมาณเกมยุคแฟมิคอมเลยอ่ะยุคโบราณโบราณเลยแต่ผมเห็นตัวเกมมันน่าสนใจดีครับในการแบบว่าฟาร์มของอะไรเงี้ยให้ความเป็น RPG นะครับถึงภาพจะค่อนข้างโบราณนิดนึงนะแต่ผมมองว่าน่าสนใจครับเราไปดูในตัวเกมกัน นี่ภาพจะเป็น 2D ดีนะส่วนดนตรีในเพลงผมขอปิดไว้นะ กลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวเอาเพลงมาใส่ให้แล้วกันนะครับ อันนี้เราผ่าน tutorial ไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะข้ามเลยนะเดี๋ยวเราจะเล่น map แรกแล้วกันจะมี map ให้ฟาร์มนะครับ อ่ะไป นี่ฮะ นี่ส่วนนี้ก็สามารถไต่กำแพงขึ้นไปได้นะครับคล้ายๆเมกาแมนอ่ะคล้ายๆเมกาแมนนั่นแหละ อาวุธโจมตีของเราเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยฮะ <laughs> แบบว่าล่อนนะล่อนมีด นี่มีกิ้งด้วยนะมีกิ้งด้วยนะครับ โอเคปั๊บปั๊บ เอ้ยชุบ ชุบ monster นี่เหยียบหัวได้เลยนะ เหยียบหัวไมโอด้วยนะฮะอันนี้ก็ได้ตรงได้ตังค์ด้วยนะใช่ป่าวะ มี drop ถุงด้วยนะไม่รู้ได้อะไรบ้างครับ โอ้เมื่อกี้เราเสียเลยไปตั้ง80นะ เดินชนม่อนครับ แต่ตัวภาพไม่ 2D นะแต่ว่าผมมองว่าโอเคนะครับมันก็สนุกดีนะ อึดอึดเรื่องภาพไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ระบบ อะไรอะ level up นะครับ เราสามารถอัพอะไรได้บ้าง มี เลือดนะครับ Headshot นี่คืออะไร Shockwave นะครับ เกี่ยวกับ Jumping เหรอ อันนี้ไม่คิวบอสเหรอ คืออะไรวะ อันกลางมันคืออะไรวะ เห็นว่าเกี่ยวกับบอส ไปต่อครับ โอเค ตัวนี้เหมือนอะไรเนี่ยมันเหมือนบูลลิ่งเลย มียาให้เก็บด้วยนะฮะ นี่หมดแล้วเนาะ มันให้ความเป็น RPG มากน้อยแค่ไหนนะ คิด stage แรกได้แล้วครับ รู้สึกว่าด่านนี้จะมี3ชั้นเนาะมี3ชั้นโหทั้งว่าคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ปั๊บ นะอึ๊บ เหมือนเราจะกระโดดได้ step เดียวอยู่เนาะ มีนะ up jump ดีกว่า โอเคปั๊บ เหยียบหัวหน่อย อึดอ่ะ อึด อึบ อึบ นี่ฮะลงเมกาแมนนิดนิดอ่ะ ตีเลยครับ โอเค ไป มีหน้าลิง ลิงปะวะมันจะลิงไหมมองไม่ออก ปึ๊บ โอเคเอ้ามีชั้นบนอีกเหรอ วิบอส วิมีบอสด้วยคุณผู้ชม skeleton เฮ้ยไม่กินหรอกอีหนู ไม่กินพี่หรอก อันน่า ว้าว เอ๊ะไม่ให้มีให้อัพไม่เหมือนกันเลยนะ อันนี้เพิ่ม damage จาก weapon หรอ เอาวันนี้แล้วกัน อ๋อ ได้เป็น weapon 2อันนะครับ เฮ้ย โอเคนะ ผมนึกว่าการอัพเวลนี่จะเป็นการอัพ status อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ใช่นี่หว่า มันเหมือนอัพความสามารถไปเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูไปเรื่อย Grassland นะครับ ผ่านละ3ชั้นเมื่อกี้มีโซนนึงที่ยังไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมา ไล่ที่หลังแล้วกันครับมีกี่ด่านดูซิ โอ้เยอะอยู่นะมีแบบว่า question mark ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้สัก3ด่านแล้วกันเนาะ นี้ My Tunnel นะครับ มาแล้วครับ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วมันน่าจะเป็นเลือกความสามารถพิเศษใน dungeon นั้นๆมากกว่าครับแบบยิ่งลงชั้นลึกๆเนี่ยพอมันอัพเนี่ยมันก็จะอัพเวลภายในชั้นนะครับ คิดว่างั้นนะว่าตอนนี้เวล1แล้ว แล้วก็ความสามารถพิเศษแบบเกี้ย ว่าจะเลือกเป็น damage ฆ่าบอสหรือเปล่าหรือจะเป็นจัมอะไรอย่างงี้หรือจะเป็นอาวุธ2เล่มอะไรเงี้ย นะ ใช่หรอวะก็น่าใช่แหละตามนั้น อึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบินอย่างนั้น อุ้ยโหลบต้อง100นึงเลยเหรอ แรงเปล่าโอ้ทีเดียว100นึงเลยเหรอเลือดโดนทีที่ตายเลยนะ อุ้ยแรงเกิน อึ๊บ อึ๊บ ไปต่อครับ <laughs> คิดว่าเป็น skeleton เราจะสู้กับข้าได้งั้นเลย ตีแม่งเลย ตีเข้าไป อ๋อด่าหน้าเข้ามาไอ้พวก monster หน้าโง่ มา นั่นแหละ เข้ามาอีกดี ดี เป็นแค่ monster อย่าได้อาจหาญกับ player รู้เปล่า เอ๊ะทำไมมันบินทะลุกำแพงมาได้ครับเนี่ย มานี่เจ้าตัวข้าง เรียบร้อย อึ๊บ เอาใหม่อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ถ้าเข้านี่ไปน่าจะเป็นบอสเลยหรือเปล่า อึ๊บเดี๋ยวฟาร์มนิดนึงครับ อึ๊บ โอเค กี่ชั้นเลยแบบมองไม่ทัน นี่น่าจะ3มาแหละ อ่ะ วิญญาณนักพากย์มา <laughs> ข้าคืออัศวินในดินแดนลี้ลับ นะ ข้ามีความสามารถมากมาย เห็นไหมตอนนี้ข้ามีดาบ2เล่มนะ อย่างพวกเจ้าน่ะเป็นแค่ monster โง่ไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอก <laughs> เอาละมารับดาบของข้าซะไอ้พวก monster หน้าโง่ ป๊าบก็ให้นะ แตกหนึ่งแตกสอง แตกสอง โอ้นี่คืออะไร Movement Speed Boost แล้วก็ Swoop นี่คืออะไรวะ เอา Movement Speed Boost ดูสิ มันคือยังไงมัน Speed Boost ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นมัน speed แต่ boost เลย ไม่เห็นจะวิ่งไวเลยอ่ะ บังอาจหลอกข้าชัดๆหรือว่าข้ากดไม่เป็นกันแน่ แต่ช่างมันเถอะ นาทีนี้ดาบสองเล่มก็ เพียงพอที่จะฆ่าพวกเจ้าหมดทั้งแมปอยู่แล้วล่ะไอ้พวก monster หน้าโง่ เฮ้ยไม่นะ เยี่ยมยวดไปเลย เอาละ มีให้ไฟไหมเอามีนะครับ แตก4 triple kill แตกอีก5แตก6แตก7ไปเลย ขอกล่องหน่อยครับ อ๋อโอ้เดี๋ยวเอ้ย เกือบแตก เรานี่แหละเกือบแตกนะ ขอกล่องหน่อยครับตอนนี้เงินเรามีอยู่ 24,000 บาทนะครับ เข้าไปต่อนะ เอาเราบอสแล้วนี่นะเฮ้ยโอ้โห สปีดกันมาก อุ้ย และแล้ว อัศวินก็ได้เดสมอลเล่ไป1ศพนะครับ นั่นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราจะลงไปอีกรอบนึง อย่าบอกนะว่า เริ่มชั้น1ใหม่ บ้าไปแล้ว ตบทีเดียว1ไม่ใช่ดิตบทีเดียว200 damage ซึ่งเราโดนไอ้เจ้าค้างคาวตบไปเท่าไหร่นะ100 damage นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเกมนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เป็นจากแฟมิคอมแล้วผมจำไม่ได้ เฮ้ยมันกระโดดด้วยเฮ้ย อู้มันกระโดดได้ครับโอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง หรือว่ามันเกมเดียวกันวะมันเกมจากแฟมิคอมหรือเปล่า แล้วมาทำใหม่ อุ้ย อุ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไกลมาก กระโดดนี้เอ้ย ช่างบัดซบยิ่งนัก ข้าอุตส่าห์มารอบที่3ยังแตกอีกอะเนี่ย ช็อตสุดท้ายแท้ๆยอมไม่ได้คุณผู้ชมยอมไม่ได้เดี๋ยวผมจะต้อง ผ่านฉากนี้ไปให้ได้นะเรามาดู ตรงนี้กันดีกว่า โอ้ตรงนี้มีการ คราฟของสวมใส่นะมีชุดมีอุปกรณ์ นะครับโอ้ในส่วนตรงนี้นะครับมีผู้หนังสือด้วยนะที่จะปลดล็อกเข้ามานะครับ ซึ่งเรายังไม่มีเลยอันนี้ไงนี่ไงนี่อะไรอ่ะ นี่เรามีอุปกรณ์ครับ โอ้ นี่ไงเราใช้ไม้คราฟดาบได้นะครับ นะ Attack +2เหรอ อ๋อก็คือใส่2เล่มได้เลยตั้งแต่แรกครับนี่ไง อันนี้เข้าท่าเว้ย เข้าท่าเข้าท่าอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ โอ้นี่มี passive ด้วยนะครับ นี่เลยบวกเลือด5โอ้นี่ไงเรามีตังค์ครับเรียนเลย อันนี้ของจริงแล้วของจริงแล้ว <laughs> ผมประมาทเกินไปครับเดินเลยนะอันนี้ของจริงนะดีๆแล้วดีๆแล้ว คอยดูนะ เฮ้ย ไม่มีอีกแล้วครั้งนี้ นี่อัพพลังมาด้วยเป็นไงแรงวะล่ะ ร้องไอ้เจ้าบอสกระจอกนะ กระจอกทำตายไป4รอบครับ โอเค ขอบคุณสำหรับรางวัลครับอันนี้ก็ผ่านฉาก ไมเทอร์นอลมาแล้วนะ นี่ต่อไปก็ฉากต่อไปมันก็จะเพิ่มชั้นเป็น5นะครับ เป็นดอนทาว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้คือ EP แรกประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Rogue Explorer นะครับก็ สำหรับ EP แรกก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวสั้นๆนะครับมันก็สนุกดีนะแถมสามารถคราฟของด้วยนะครับ สำหรับใครที่มาชมช่องแม่ดำตัวกลมหรือช่อง blackcat เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่2ที่3ตามแต่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ครับ Rogue Explorer ต้องขอจบเพียงนี้นะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ จุ๊บจ้า